สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วทำคลิปสั้นๆ เอารุ้งกินน้ำมาฝาก ป้าแป๋วเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะผ่านหูผ่านตามาบ้างเนาะ แต่ก็อาจจะมีอีกหลายๆคนที่ห่างหายการมองรุ้งกินน้ำไปนานมาก วันนี้ป้าแป๋วโชคดีจ้า วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ป้าแป๋วออกมาแต่เช้าประมาณแปดโมงนี่แหละ สวยงามมากเลย เหมือนเทวดาให้ของขวัญ เหมือนธรรมชาติเขาให้ของขวัญเลยเนาะ เราได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ ท้องฟ้าใสๆสวยๆ พร้อมกับรุ้งกินน้ำ และก็วิวต้นไม้ที่เหมือนรูปช้างนี่จ้ะ ป้าแป๋วเห็นแล้วป้าแป๋วก็ชื่นใจ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้ทุกๆคนได้ดูกัน รุ้งกินน้ำนี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งเนาะ ที่แสงแล้วก็ละอองน้ำเนี่ยเขาตกกระทบกัน ก็เลยออกมาเป็นเส้น ความจริงรุ้งกินน้ำมีเจ็ดสีนะจ๊ะ แต่เราอาจจะมองด้วยสายตาด้วยตาเปล่าของเราเนี่ยอาจจะเห็นไม่ครบเนาะ เพราะว่าชั้นสีของเขาอาจจะซ่อนกันอยู่ ป้าแป๋วก็เอามาฝากให้ทุกๆคน อยากให้ทุกๆคนสร้างรอยยิ้ม สร้างกำลังใจ วิวสวยๆแบบเนี้ยมองแล้วมันมีการส่งพลังเนาะ ป้าแป๋วก็เลยเอามาฝากทุกคนจ้า ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสดใสกับชีวิตในทุกๆวันนะจ๊ะ ขอให้ทุกๆคนโชคดี พบกันทุกๆคลิปนะ สวัสดีจ้า